ตำนานนางสงกรานต์ทั้งเจ็ด และนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิริณีเทวีพร้อมคำทำนาย เปิดประวัติและที่มาของนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดและนางสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทรงนามว่า กิริณีเทวีพร้อมคำทำนาย ประวัติของนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดองค์ นางสงกรานต์ทั้งเจ็ดนั้น เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์ และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราช สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ในทั้งหมดหกชั้น ซึ่งก็มีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหม แห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี หรือในวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ โดยมีเกณฑ์กำหนดว่า วันสงกรานต์คือวันที่ สิบสาม เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ ซึ่งนางสงกรานต์มีทั้งหมดเจ็ดองค์ได้แก่ นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ชื่อ ทุงสะเทวี ทัดดอกทับทิม มีปัทมราชหรือแก้วทับทิม เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพร อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสัง เสด็จไสยญาติ เหนือปริดด่างครุฑ นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ โคกราคะเทวี ทัดดอกปีมุกดาหารหรือไข่มุก เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือ เตละหรือน้ำมัน อาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จประทับเหนือพยัคฆ์หรือเสือ นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร รากสสะเทวี ทัดดอกบัวหลวง มีโมราหรือหินเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือโลหิต อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู เสด็จประทับเหนือวราหะหรือหมู นางสงกรานต์ประจำวันพุธ ชื่อมันทาเทวี ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์หรือพลอยสีเหลืองแกมเขียว เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือนมและเนย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จไสยญาติเหนือปริดดังคัพภะ คือลา นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี กิรินีเทวีทัดดอกมณฑาหรือดอกยี่หุบ มีมรกตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือถั่วและงา อาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จไสยญาติเหนือปริสดังชสารหรือช้าง นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ชื่อกิมิทาเทวี ทัดดอกจงกลนีมีบุษราคัมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายถือพิณ เสด็จประทับยืนเหนือมหิงสาหรือควาย นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ชื่อมโหธรทีวี ทัดดอกสามหาวหรือพักตบชวา มีนิลรัตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเนื้อทราย อาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล เสด็จประทับเหนือมยุราปักษาหรือนกยูง สำหรับปีนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือพระนางกิริณีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑาหรือดอกยี่หุบ อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอ พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาเหนือหลังกุญชรหรือช้าง เป็นพาหนะ วันที่ สิบหก เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกา สี่สิบเก้านาที สี่สิบแปด วินาที เปลี่ยนจุลจักราชใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ปีนี้ วันพุธเป็นวันธงชัย วันอังคารเป็นอธิบดี วันอังคารเป็นอุบาท วันพฤหัสบดีเป็นโลกาวินาศ ปีนี้วันอาทิตย์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตกจำนวน สี่ร้อยห่า ตกในโลกมนุษย์ สี่สิบห่า ตกในมหาสมุทร แปดสิบห่า ตกในป่าหิมพานต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตกในเขาจักรวาล หนึ่งร้อยหกสิบห้า นาคให้น้ำสี่ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษสองชื่อ วิบัติ ข้าวกล้าในภูมินา จะเกิดด้วงและแมลง จะได้ผลกึ่งเสียกึ่ง เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีเตโชหรือไฟ และมีน้ำน้อย เรื่องฝนกับพญานาคในน้ำ คติโบราณเชื่อกันว่า นาคหรือพญานาค เป็นผู้บันดาลให้ฝนตก เหตุที่ต้องมีหน้าที่ให้ฝนตก เพราะพญานาคเป็นพาหนะของพระวรุณ เทพแห่งฝน โสไพรน้อยได้อธิบายไว้ว่า สารานุกรมวัฒนธรรมไทย นาคที่มีหน้าที่ให้น้ำในแต่ละปี มีจำนวนไม่เท่ากัน แต่จำนวนตัวนาคที่ให้น้ำมากน้อย ก็ไม่สัมพันธ์กับปริมาณฝน ตำราบางเล่มกำหนดจำนวนนาคให้น้ำประจำปีนักษัตรไว้ชัดเจน ดังต่อไปนี้ ปีชวด นาคให้น้ำสามตัว ฝนแรกน้อย กลางปีงาม ปลายปีมาก ปีฉลูนาคให้น้ำห้าตัว ฝนต้น กลางปลาย เสมอกัน ปีขานนาคให้น้ำสามตัว ฝนแรกงาม กลางปีน้อย ปลายปีมาก ปีเถาะ นาคให้น้ำสองตัว ฝนแรกงามกลางปีงาม และปลายปีงาม ปีมะโรง นาคให้น้ำสามตัว ฝนแรกงาม กลางปีงาม ปลายปีน้อย ปีมะเสง นาคให้น้ำหนึ่งตัว ฝนแรกงาม กลางปีงาม ปลายปีน้อย ปีมะเมีย นาคให้น้ำห้าตัว ฝนแรกงาม กลางปีงาม ปลายปีงาม ปีมะแม่ นาคให้น้ำสามตัว ฝนต้นกลางปลายเสมอกัน ปีวอก นาคให้น้ำสองตัว ฝนแรกน้อย กลางปีงาม ปลายปีมาก ปีรากา นาคให้น้ำสี่ตัว ฝนแรกน้อย กลางปีงาม ปลายปีมาก ปีนาคให้น้ำเจ็ดตัว ฝนแรกน้อย กลางปีงาม ปลายปีมาก ปีกุล นาคให้น้ำห้าตัว ฝนแรกงาม กลางปีน้อย และปลายปีงาม ตำราเล่มนี้ออกตัวว่า อ่านไม่ตรงกับตำราเล่มอื่น เพียงแต่ยกมาเป็นตัวอย่าง เพื่อให้ทราบเป็นคติความเชื่อเท่านั้น ดูตามตำรานาคให้น้ำเล่มนี้ จำนวนนาคน้อยที่สุดเริ่มต้นที่หนึ่งตัว และมากที่สุดถึงเจ็ดตัว และปีที่นาคให้น้ำเจ็ดตัวก็ให้น้ำไม่เต็มที่ ตัวอย่างเช่นปีจอฝนแรกน้อย กลางปีงาม ปลายปีมาก หรือปีมะเสง นาคให้น้ำหนึ่งตัว ฝนแรกงาม กลางปีงาม ปลายปีน้อย ก็ให้น้ำไม่ได้น้อยเกินไปนัก เช่นปีเถาะ ความจริงที่คนไทยเพิ่งเจอกันหมาดๆ ก็คือน้ำมากหลากมา ทั้งต้นปี กลางปี และปลายปี แต่ตามคำทำนาย นาคให้น้ำสองตัว ฝนแรกงาม กลางปีงาม และปลายปีก็งามเช่นกัน ความหมายงามในตำราอาจหมายถึงปานกลาง และพอจึงสรุปได้ว่าจำนวนนาคจะให้น้ำมากหรือน้ำน้อย ก็อยู่ที่ความขยันของนาคด้วย ปีที่ผ่านมามีนาคตั้งเจ็ดตัว ใช่ว่าจะให้น้ำมากนักหนา มากตัวไปน่าจะเกี่ยงกันให้น้ำเอาด้วยซ้ำ ทางด้านตำนานความเชื่อเรื่องนาคให้น้ำ พญานาคนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำเป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านรู้และเข้าใจดี ที่ใช้วัดในแต่ละปี จำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกินเจ็ดตัว ถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำมากก็เรียกว่า นาคให้น้ำหนึ่งตัว แต่หากปีไหนแห้งแล้งเรียกว่า ปีนั้นมีนาคให้น้ำเจ็ดตัว จะวัดกลับกันกับจำนวนนาค ก็คือที่น้ำหายไป เกิดความแห้งแล้งนั้นก็เพราะพญานาคเกี่ยงกันให้น้ำ แต่ละองค์ก็มีความเชื่อเรื่องพญานาคที่เกี่ยวข้องกับคนไทย เรามักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอ ในงานจิตรกรรม ประติมากรรม และหัตถกรรม นาคเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆ หลังคาอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันศาสนสถาน ตามคตินิยมที่ว่า นาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง เช่นนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันได นาคลำยองที่ทำเป็นด้าน ป้านลม หลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลอง และนาคทัน คันถวยรูปพญานาค จึงกลืนน้ำไว้ในท้อง ไม่ยอมพ่นน้ำลงมา ทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติ พญานาคหรืองูใหญ่มีงอน ในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตก ถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลสความชั่วร้าย ซึ่งตรงข้ามกับชาวตะวันออก ที่ถือว่างูใหญ่พญานาคมังกร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังอำนาจ โดยชาวฮินดูถือว่าพญานาค เป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่นอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ ซึ่งตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ ที่เชื่อว่านาคเป็นเทพแห่งน้ำ เช่นถ้าเกิดว่านาคให้น้ำหนึ่งตัว แปลว่าน้ำจะมาก แต่ถ้าปีไหนนาคให้น้ำเจ็ดตัว น้ำก็จะน้อย ตัวเลขขนาดให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์ เนื่องจากถ้านาคให้น้ำเจ็ดตัว น้ำจะน้อย เพราะนาคกลืนน้ำไว้